สิบผลไม้แปรรูป ep3 ลูกพลับสด ลูกพลับอบแห้ง ขนุนสด ขนุนอบกรอบ ขนุนอบแห้ง แคนตาลูป แคนตาลูป อบแห้ง แอปริคอต แอปริคอตอบแห้งหวานฉ่ำ มะเดื่อหรือลูกฟิก มะเดื่ออบแห้งหนุบหนับอร่อย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอบแห้งเปรี้ยวหวานอร่อย แบล็คเคอเรนต์สด แบล็คเคอเรนต์อบแห้ง บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่อบแห้งเปรี้ยวอมหวานอร่อย เชอร์รี่ เชอร์รี่อบแห้ง ลูกพรุน ลูกพรุนอบแห้ง